ต่อไปเป็น ญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแก้ไขปัญหาประมงพาณิชย์และประมงชายฝั่งของท่านสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดกระบี่ เขตเลือกตั้งที่สองพรรคภูมิใจไทย ผมขออนุญาตท่านประธานครับผมเป็นผู้เสนอญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ปัญหาประมงพาณิชย์ และประมงชายฝั่งนะครับ ด้วยหลักการเพื่อที่จะให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ปัญหาประมงพาณิชย์และประมงชายฝั่ง ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ครับ ท่านประธานครับประเทศไทยเนี่ยครับถ้าเราจะดูในเรื่องของ ชายฝั่งทะเลภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันหรือว่าฝั่งอ่าวไทย ถ้ารวมระยะทางแล้วนั้นเนี่ย มีมากกว่า สามพัน กิโลเมตรนะครับ ประเด็นปัญหาในเรื่องของประมงเนี่ยครับ ในอดีตที่ผ่านมา เรือประมงพาณิชย์ของประเทศไทยนะครับมีมากกว่า สามหมื่น กว่าลำนะครับแต่ในขณะนี้นะครับเราจะเห็นว่าสถิติของเรือประมงเนี่ยครับยังเหลือประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ในขณะที่ เรือประมงพื้นบ้านหรือประมงชายฝั่ง นะครับก็มีอยู่ประมาณสัก สองสาม เท่า ในส่วนของเรือประมงพาณิชย์ สำหรับเขตในเรื่องของการทำประมงเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสามโซน ก็โซนประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์และนอกน่านน้ำของประเทศไทย สภาพปัญหาในวันนี้นะครับในส่วนของภาคใต้ในโซนอันดามันนะครับ ผมเนี่ยครับได้รับการร้องทุกข์การร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนชาวประมงชายฝั่งนะครับแล้วก็เพื่อนสสไม่ว่าตั้งแต่อันดามันจังหวัดระนองซึ่งมีท่านสสคงกิจฉัตรบริรัตน์ นะครับสส สตูลนะครับสสท่านวรสิทธิ์สสพิบูล ในของสตูลซึ่งอยู่ติดชายฝั่งอันอันดามันหัวกับท้ายนะครับความยาวก็ร่วม พันกว่ากิโลนะครับ ประเด็นต่อมานั้นเนี่ยครับ หลังจากที่เรามีกฎหมาย พระราชกำหนดการประมงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดและมีการแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบนั้นเนี่ยประกอบกับในส่วนของ ไอ ยู ยู เนี่ยครับที่ให้ ใบเหลืองของประเทศไทย ก็ทำให้พี่น้องชาวประมงเนี่ยมีความเจ็บปวดมาตลอด โดยพี่น้องชาวประมงพาณิชย์ก็ไม่สามารถที่จะปรับตัวให้ทันกับข้อบังคับความกดดันของ อี ยู ได้ จะเห็นได้ว่าเรือประมง หลายบริษัทนะครับที่ไป ทำผิดกฎหมายนะครับโทษประมงเนี่ยครับมากกว่าโทษปรับนะครับมากกว่ากฎหมายใดๆที่มีอยู่ในประเทศไทย เป็นโทษปรับเนี่ยครับบางลำนะครับมีโทษปรับ สามถึงสี่ร้อย ล้านบาท ถึงกับขนาดล้มละลายได้เนื่องจากว่าเขาจะมีมาตรการคำนวณในเรื่องของความยาวของเรือจำนวนของแรงงานและก็คูณกับค่าปรับเพราะฉะนั้นการกระทำความผิดตามกฎหมายประมงเนี่ยมีความผิดที่ร้ายแรงมาก ก็ทำให้ผู้ประกอบอาชีพประมงพาณิชย์เนี่ยครับ ก็ลดน้อยลงบางคนถึงกับเลิก บางคนหยุดกิจการบางคนที่จะขายกิจการประมง ประเด็นต่อมานั้นเนี่ยครับประมงพื้นบ้านเนี่ยครับ เป็นพี่น้องประชาชนที่มีสภาพปัญหาในเรื่องของหนึ่งใบอนุญาต พี่น้องประมงพื้นบ้านในส่วนของฝั่งอันดามันโดยเฉพาะที่จังหวัดกระบี่นะครับเขาก็จะมีอาชีพอยู่สองอาชีพด้วยกัน คือใช้เรือหางยาวนะครับในเรือหาปลา พอช่วงหน้าท่องเที่ยวนะครับเขาก็จะปรับ เรือ ที่ทำอาชีพประมงพื้นบ้านเนี่ยครับมารับนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้นะครับก็จะเกิดให้กระทำผิดกฎหมายในเรื่องของใบอนุญาต ถ้าหากเป็นไปได้นะครับก็ต้องฝากคณะกรรมการสามัญหรือว่าคณะกรรมการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นนะครับ ก็คงจะต้องไปดูว่าในเรือของพี่น้องประมงพื้นบ้านนั้นเนี่ย จะให้มีใบอนุญาตควบคู่กันสองใบได้หรือไม่ ในช่วงหน้าท่องเที่ยวณวันนี้ เราจะเห็นได้ว่าพี่น้องประมงเนี่ยครับหลังจากมีโควิด สิบเก้า เนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยครับ นักท่องเที่ยวไม่มี พี่น้องประมงชายฝั่งเนี่ยก็เอาเรือเนี่ยไปหาปลาได้ อันนี้ก็เป็นการประทังชีวิตในเรื่องของอาชีพที่ใช้เครื่องมือในการประมงก็คือเรือนะครับ ในช่วงมีนักท่องเที่ยวก็เปลี่ยนอาชีพไป รับนักท่องเที่ยวในช่วงโลนักท่องเที่ยวไม่มีก็เอาเรือเนี่ยครับไปหาปลาแล้วก็มา support มาขายมาตามตลาดแล้วก็ขายเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสภาพปัญหา พี่น้องประมงพื้นบ้าน อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ มาตรฐาน ท่าเทียบเรือนะครับในมาตรฐานของท่าเทียบเรือในการจอด ของเรือประมงขึ้นฝั่งวันนี้ก็ยังมีปัญหานะครับและก็ไม่ได้มีคุณภาพในเรื่องของการจอดการแบ่งโซนต่างๆต่อมาท่านประธานครับ หลังจากกฎหมายนี้ออกมาวันนี้นะครับความชัดเจนของกฎหมายที่เขาบอกว่าบริเวณแนวชายเกาะ ห่างออกไป หนึ่งจุดห้า ไมล์ทะเล นะครับ ในกรณีชายฝั่งห่างออกไปสามไมล์ทะเล วันนี้กฎหมายฉบับนี้ยังไม่ได้กำหนดเขตพื้นที่ที่มีความชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีปัญหาในเรื่องว่าสามไมล์ทะเลจากฝั่ง บางพื้นที่อยู่ที่ไหนเพราะเครื่องมือของพี่น้องประมงชายฝั่งเนี่ยเขาไม่มีเครื่องมือในการวัด ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยครับ วันนี้ป่ามีการประกาศแต่เฉพาะที่จังหวัดตราดนะครับ ที่สามารถที่จะ มีกฎหมายบังคับชัดเจนแล้วจากฝั่งสามไมล์ทะเลแค่ไหนเพียงไรและก็จากเกาะ หนึ่งจุดห้า ไมล์ทะเล อย่างกรณีของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยครับถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเกาะทั้งหมดนะครับก็ประกาศ หนึ่งจุดห้า ไมล์ทะเลทั้งเกาะนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้นะครับก็ต้องขอฝากท่านประธานไปยังสู่ หน่วยงานที่รับผิดชอบในส่วนของกรมประมงนะครับซึ่งมีคณะกรรมการประมงจังหวัดนะครับในการแก้ปัญหาเนี่ยครับ ก็ได้พิจารณาส่งเรื่องไปยังที่กรมประมงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ นะครับ ก็ประกาศให้เร็วขึ้นนะครับพี่น้องประมงก็จะได้ ยึดหลักในเรื่องของการออกไปหาปลาโดยไม่ผิดกฎหมายได้นะครับเพราะในเรื่องของ พี่น้องประมงชายฝั่งนั้นเนี่ยครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พี่น้องที่ต่อเรือขึ้นมาเองแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มีนะครับ ประเด็นที่เสนอนะครับฝากเพื่อที่จะให้ คณะกรรมาธิการวิสามัญถ้าในกรณีสภาเห็นด้วยเห็นชอบในการตั้งนะครับแต่ถ้าในกรณีสภา เห็นว่าไม่มีความจำเป็นผมก็ไม่ขัดข้องนะครับที่จะนำเรื่องสู่คณะกรรมการสามัญในส่วนของเกษตรในการพิจารณาก็ดีแต่กระผมขอฝากท่านประธานว่า ในเรื่องของกฎหมายประมงในปัจจุบันเนี่ยครับที่มีปัญหาและก็บางส่วนเนี่ยครับได้รับผลกระทบ นะครับเราจะต้องมีมาตรการเยียวยาให้กับพี่น้องชาวประมง นะครับและก็ ถ้าเป็นไปได้ในเรื่องของสินเชื่อในการพักหนี้ ของพี่น้องประมงซึ่งมีหนี้สิน รายใหญ่เช่นกันนะครับและก็ในเรื่องของการ ออกใบอนุญาตนะครับในเรื่องของพี่น้องประมงชายฝั่ง ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ไปศึกษาในเรื่องของกำหนดโซนนิ่งนะครับเพราะบางพื้นที่เนี่ยครับพี่น้องประมงที่เขาไปเลี้ยงปูเลี้ยงหอยเลี้ยงปลากระชังเนี่ยครับ มันมีความ เหมือนกับการบุกรุกชายฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นบางพื้นที่ก็เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยไม่ว่าจะเป็นเจ้าท่าก็ดีประมงก็ดีนะครับแล้วก็ยังมีสิ่งล่วงล้ำลำน้ำในกรณีสร้างบ้านนะครับล้วนแต่เป็นอาชีพของประมงการเชื่อมโยงต่อเนื่องในวิถีชีวิตของเขาทั้งสิ้น ในจังหวัดกระบี่ที่เกาะลันตานะครับมีพี่น้องชาวประมง มาชั่วหลาย ชีวิตแล้วนะครับ ก็ ถูก ถูกถูกประมงเนี่ยครับไปจับในขณะเดียวกันเจ้าท่าก็ให้ไปรื้อบ้านนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยครับก็ต้องฝากไว้ด้วยว่า วิถีชีวิตของชาวประมงนั้นเนี่ย เขามีความสามารถ เขามีวิถีชีวิตที่จะมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการออกเรือหาปลาแต่ถ้าเราจะย้ายถิ่นให้เขาขึ้นมาบนฝั่งเนี่ยครับแล้วเปลี่ยนอาชีพเขาเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะทำยากและเขาก็ไม่สามารถที่จะมาประกอบอาชีพอื่นได้ ท้ายที่สุดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องประมงพื้นบ้านประมงชายฝั่งนั้นเนี่ยคือจะต้องเอากฎหมายมาทบทวนในการแก้นะครับว่าเราจะ เยียวยาแก้กฎหมายที่มีโทษมากเกินไปอย่างไรและก็ผ่อนผันให้กับพี่น้องเกษตรพื้นบ้านได้อย่างไรและ อาณาเขตการทับซ้อนพื้นที่ระหว่างประมง พื้นบ้านหรือประมงชายฝั่งเนี่ยกับประมงพาณิชย์อย่างไรนะครับก็ขอฝากท่านประธานไปยังคณะกรรมการที่จะตั้งขึ้นไม่ว่าจะเป็นวิสามัญหรือสามัญประจำสภาก็ดีนะครับขอบคุณมากครับ